สวัสดีค่ะ พี่น้องในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ ดิฉันกิตยดาศรีพาดามวงกี้นะคะ หรือเรียกว่าครูโอเบก็ได้นะคะ ดิฉันอยากจะสารภาพกับพระเจ้านะคะ แล้วก็กลับใจใหม่ในบางเรื่องนะคะ ก็คือที่ผ่านมาพระเจ้าสอนค่ะ จะเรียกว่าตีสอนก็ได้นะคะ ก็คือว่า เอ่อ เนื่องจากว่าข้าพเจ้าได้ฟังพี่น้องบางท่านพูดแล้วเนี่ย และในใจของข้าพเจ้าก็คิดว่าพระเจ้าเขาตอแหลไหมค่ะ ทีนี้ด้วยคำถามเนี่ยค่ะ พระเจ้าก็บอกข้าพเจ้าในลักษณะว่าเขาจะตอแหลหรือไม่ตอแหลมันเรื่องของเขาค่ะ ก็นั่นแหละ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ก็คือทานอาหารไม่อร่อยเลย จะบอกว่ามันเจ็บฟันทั้งสองข้างซ้ายขวานะคะ คือทานอะไรก็ไม่อร่อยอ่ะ ปกติพระเจ้าสร้างให้เราเนี่ยใช้ฟันกรามในการเคี้ยวอาหารใช่ไหมคะ แต่ทั้งสองข้างซ้ายและขวามันเคี้ยวอาหารไม่ได้เลย มันสร้างความลำบากมากเลย พอทานไปก็ต้องคอยใช้ไหมขัดฟันแคะอยู่เรื่อยนะคะ แล้วมันก็ไม่มีความสุขในการทานอาหาร ต้องทานอาหารอ่อนๆนิ่มๆ ซึ่งมันขัดกับนิสัยที่ชอบอะไรบางอย่างที่มันต้องเคี้ยวค่ะ ดังนั้นต้องใช้ฟันหน้าเคี้ยว มันก็เลยรู้สึกไม่มีความสุขเท่าไหร่เลย ก็สารภาพกับพระเจ้าขอโทษพระเจ้านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ดีขึ้นค่ะ คือตอนนี้ไม่รู้สึกแบบนั้นแล้วค่ะ ก็คือรู้สึกว่าดีขึ้น ก็คือหายไปเลย ความรู้สึกเจ็บนะคะ ยังเคี้ยวอาหารได้เป็นปกติแล้ว ทีนี้วันนี้นะคะ ก็มา Framing Night นะคะ ขณะที่นมัสการพระเจ้าก็ถามเรากลับนะคะ ถามว่าพระเจ้าล่ะ ตอแหลกับเราหรือเปล่า ตอแหลในที่นี้หมายถึงขณะที่ร้องเพลงนมัสการเนี่ย โอ้พระเจ้า ข้าพระองค์แสวงหาพระองค์ ด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจ ด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริง ข้าพเจ้าเฝ้าคอยเวลาที่จะเข้าหาพระองค์จากเนื้อเพลงลักษณะแบบนี้นะคะ มันก็เลยเป็นเหตุให้คิดว่า เออจริงเหมือนกันนะ ที่ผ่านมาเราเนี่ย ไม่ได้แสวงหาพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริง เรารักโลกมากไปหรือเปล่า เราใช้เวลากับการดูซีรีส์ สิบหก ตอนเนี่ย ไม่น้อยกว่า สิบหก ชั่วโมงต่อเนื่องเนี่ย ในขณะที่เวลาเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราก็ไม่ได้จัดเวลาให้พระองค์ ทำให้ข้าพเจ้าสำนึกผิดนะคะ และก็เรียนรู้ว่า เฮ้ย เราไม่ได้จริงใจกับพระเจ้านี่หว่า อย่าดีแต่ปาก ดังนั้นก็ไม่ต้องไปมองใครอื่นค่ะ มองตัวเราก่อน ตัวเราอ่ะดีกับพระเจ้าแล้วหรือยังคะ วันนี้เรานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริงหรือยัง แล้วเราบอกว่าเรารักพระองค์เนี่ย เราให้เวลากับพระองค์อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงในช่วงอธิษฐาน ห้าทุ่มหรือตีห้าเนี่ยได้หรือยัง เราทำได้ไหม แต่ทำไมเวลาดูซีรีส์เนี่ย สิบหก ชั่วโมงต่อเนื่อง ไม่นอนก็ทำได้ แต่ให้เวลากับพระเจ้าแค่หนึ่งชั่วโมงทำไม่ได้หรอ ข้าพเจ้าเรียนรู้เลยว่าพระเจ้าทรงคุยข้าพเจ้านะคะ แล้วก็เช่นกัน ทำให้ข้าพเจ้า ต้องกลับใจใหม่นะคะ แล้วก็ตั้งใจว่าต่อไปนี้ท่านก็จะเห็นข้าพเจ้าในกลุ่มอธิษฐานนะคะ ในบางครั้งอาจจะปิดไมค์บ้าง เพราะบางครั้งข้าพเจ้าอธิษฐานเป็น ภาษาพระวิญญาณเป็นลักษณะเสียงเพลงนะคะ ก็ เกรงใจพี่น้องก็อาจจะปิดไมค์แต่ข้าพเจ้าก็ต้องมีชีวิตส่วนตัวข้าพเจ้ามากขึ้นนะคะ แล้วก็อยากหนุนใจพี่น้องนะคะว่า ให้ย้อนกลับถามตัวเองว่าเราจริงใจกับพระเจ้าแล้วหรือยังนะคะ ก่อนที่จะไปมองคนอื่น ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าขอหนุนใจพี่น้องเพียงเท่านี้นะคะ ขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่น้องที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับพระเจ้าสัญญาในหนังสือฟีลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเก้าบอกว่าและพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้นจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์พระเจ้าดูแลลูกของพระองค์อยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าและพระเจ้าจะทรงดูแลท่านจากสวรรค์พระองค์จะส่งคนมาช่วยเราพระองค์ส่งพระวิญญาณของพระองค์มาสถิตอยู่กับเราและพระองค์จะประทานสิ่งสารพัดที่ดีๆจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในสวรรค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ขอเชิญท่านมาเป็นลูกของพระเจ้าโดยยอมรับว่าตนเองเป็นคนบาปได้ทำผิดพลาดในชีวิตกลับใจจากความบาปและเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้แก่เรานำสิ่งชั่วร้ายออกจากชีวิตของเราโรคภัยไข้เจ็บคำสาปแช่งความยากจนออกจากชีวิตของเราและพระองค์ประทานสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของเราและรวมถึงชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์พี่น้องเชื่อในใจรับประกาศด้วยปากและกลับใจจากความบาปและพี่น้องจะมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับผมเป็น christian มาแล้วสี่สิบปีพระเจ้าดูแลชีวิตของผมตามพระสัญญาของพระองค์จริงๆนะครับผมไม่ได้มาพูดทฤษฎีแต่มีประสบการณ์ส่วนตัวขอเชิญพี่น้องต้อนรับพระเยซูนะครับอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาป ให้แก่ลูกด้วย ลูกขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอพระเยซู นั่งบนบัลลังก์ชีวิตของลูก พระองค์ทรงกลับเป็นขึ้นมา จากความตาย ในวันที่สาม ลูกจะเดินตามพระองค์ อ่านพระคัมภีร์ เชื่อฟังพระองค์กลับใจจากความบาปทุกวัน และรับใช้พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมดีใจมากที่พี่น้องตัดสินใจ ต้อนรับพระเยซูเหมือนกับที่ผมทำมาเมื่อสี่สิบกว่าปีมาแล้วผมไม่เคยผิดหวังเลยนะครับอยากหนุนใจพี่น้องให้พบคริสตจักรที่ดีคริสตจักรที่สอนพระคัมภีร์เชื่อเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์เชื่อเรื่องชีวิตที่บริสุทธิ์และดำเนินชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐของพระเจ้าจริงๆนะครับสอนให้รักพระเจ้าสุดใจสอนให้รักกันและกันและจริงใจกับพระเจ้านะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าจะนำทางพี่น้องนะครับดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เติบโตไปในทางของพระเจ้าและขอพระเจ้าเจิมพี่น้องและใช้ชีวิตของพี่น้องนะครับขอบพระคุณมากครับ และอย่าลืมมาฟังคำสอน หลายๆตอนชุดต่างๆมากมายของคริสตจักร New Hope นะครับพระเจ้าอวยพรครับรักพี่น้องนะครับขอบคุณมากครับ